เอาละค่ะมาถึงเวลาของเที่ยวคิดทำแล้วค่ะเที่ยวคิดทำวันนี้นี่นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามพลังจิตอาสากันต่อนะคะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนี่เรานำเสนอเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของน้องๆ จากบ้านแม่ตื่นในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่กันมาแล้วนะคะ ร่วมกับเยาวชนหลากหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะ และตอนนี้ค่ะน้องๆก็เดินทางมาถึงกิจกรรมสุดท้ายค่ะ มากันที่กรุงเทพมหานครที่บ้านฟ้าปิยรมกันนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามได้ในเที่ยวคิดทำค่ะ
True Vision โดย TNN24 ร่วมกับศูนย์สื่อความหมายธรรมชาติ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย องค์การสหประชาชาติ สนับสนุนโดยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บริษัทนิสสันประเทศไทยจำกัด P&G และ NC Group
จากเด็กแปลกหน้าแต่งกายแลดูสะดุดตาในเมืองใหญ่ ตอนนี้หลากหลายกิจกรรมทำให้น้องๆจากบ้านแม่ตื่น ชุมชนในถิ่นทุรกันดารของอมก๋อย กลายเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกับผู้คนหลากหลายวัยในชุมชนบ้านฟ้าเปียลมลำลูกกา ทำให้เห็นถึงมิตรภาพท่ามกลางความแตกต่าง ตอนนี้พวกเขาเดินทางมาถึงกิจกรรมสุดท้ายที่จะต้องทำกันในหมู่บ้านแห่งนี้แล้ว กับการรวมพลังจิตอาสา แบ่งปันองค์ความรู้เรื่องการจัดการขยะ ที่เคยได้เรียนรู้กับพี่ๆ จากสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือทิปเอ็มเซ่ สวมบทบาทเป็นคนไกลที่รับรู้และห่วงใยปัญหาขยะเมืองหลวง แต่งานนี้ก็ได้เหล่าคนจิตอาสาจากทิปเอ็มเซ่เพื่อนๆจากโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการลำลูกกามาช่วยสร้างสีสัน แข่งขันเตรียมงานกันแต่เช้า บางส่วนอาสารับหน้าที่ประชาสัมพันธ์รุ่นเยาว์เชิญชวนเพื่อนๆในหมู่บ้านมาร่วมกิจกรรมรักโลกกับชื่อกิ๊บเก๋ว่าร้านค้า0 บาท พลังจิตอาสาครั้งนี้ได้รับความสนใจจากคนในหมู่บ้านไม่น้อยทีเดียว
ปองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านบ้านฟ้าปิยรมอำเภอลำลูกกาค่ะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมต่อเนื่องจากโครงการเที่ยวคิดทำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ องค์กรทิปเอ็มเซ่ค่ะ เขาได้ขึ้นไปให้ความรู้นะคะ น้องๆที่อำเภอแม่ตื่นค่ะ เกี่ยวกับการจัดการขยะ การจัดการเรื่องของบรรจุภัณฑ์และของรีไซเคิลต่างๆนะคะ และน้องๆที่อำเภอแม่ตื่นค่ะ เขาก็ได้เดินทางมาที่กรุงเทพมาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ เพื่อให้ความรู้กับคนในชุมชน เช่นกัน เกี่ยวกับการจัดการขยะและรีไซเคิลต่างๆ ค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายค่ะ วันนี้ปองจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับซุ้มแรกนะคะที่น่าดึงดูดใจที่สุดนะคะก็คือร้าน0
กระดาษรวม 2ขีด
บาทค่ะร้านนี้นะคะใช้เงินสดซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภคไม่ได้ค่ะแต่ว่าต้องใช้ขยะรีไซเคิลเท่านั้นนะคะ
0.2 แล้วก็อันนี้หิว ดูนะอันนี้ให้บีดิ
เดี๋ยวลองดูว่าขยะที่กองอยู่ในมือนี้จะแลกอะไรได้บ้างแล้วก็มูลค่าตีออกมาแล้วเท่าไหร่ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หิ้วมาเลย ไปเอาไปไหนที่บ้านเปล่า อ๋อ 0.3 สวัสดีครับผม
จะสอบถามพี่เจี๊ยบหน่อยเนื่องจากพี่เจี๊ยบเนี่ยอยู่ประจำซุ้มนี้จะถามว่าขยะเนี่ยมีการแยกประเภทยังไงและตีเป็นมูลค่ายังไงคะแล้วก็ซุ้มนี้ทำไมถึงมีความคิดที่จะใช้ขยะรีไซเคิลแทนการใช้เงินสดด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับก็ซุ้มนี้นะครับก็คือเป็นซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มร้าน0 บาทซึ่งตัวซุ้มนี้คือเราต้องการเรียกว่าเป็นการลดค่าครองชีพก็คือคุณเข้ามาที่ซุ้มนี้หรือว่ามาที่ร้าน0
ค่ะ
บาทเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้เงินสดเลยถ้าคุณมีขยะพอก็แลกสินค้าได้เลยแต่ก่อนที่จะเอาเข้ามาเนี่ยครับก็เราต้องมาดูก่อนว่าเราคัดแยกมายัง
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเรามากันแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยผมก็จะตีราคาต่ำสุดเลยรวมผมจะให้ที่โลละ50 ตังค์ ซึ่งมันก็จะดูไม่มีค่าเลยแต่เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนเรามาลองแยกกันดีกว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็เดี๋ยวลองเทออกมาก่อนเลยนะครับ ก็เนี่ย ตอนนี้
ซึ่งขยะที่มีก็คือเป็นขยะที่เรามีอยู่ตามบ้านเรือนเราทุกวันนั่นแหละใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องก็เนี่ยตอนนี้เราก็เห็นแล้วสิ่งที่เรามีเนี่ยก็จะเป็นพบในบ้านเรือนก็
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษลัง
ค่ะ
ก็จะแยกเป็นกระดาษลัง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นขวดพลาสติก
ค่ะ
ใส อันนี้เป็นกระป๋องอลูมิเนียม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้โหฝักบัวจริงๆก็ขายได้ใครเสียก็เอามาทำเอามาแลกเปลี่ยนที่ร้าน0 บาทได้ก็จะเป็นตีว่าเป็นพลาสติกรวม
ค่ะ
จะชั่งดูก่อนเลย นะครับ พลาสติกใส3ขวดก็จะอยู่ที่ 0.09 เดี๋ยวพี่ขอบิลนิดนึงพอเราได้บิลมาเสร็จเนี่ย แล้วบิลเนี่ยเราก็จะต้องมาดูราคาที่เมื่อกี้เรามีเนี่ยเราก็จะมีพลาสติกใสมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ11
ค่ะ
บาท
ค่ะ
เราจะมี ในส่วนของกระดาษลัง โลละ2 บาท
ค่ะ
เราจะมีในส่วนของกระป๋องอลูมิเนียมที่เมื่อกี้เราคิดเป็นใบละ50 ตังค์
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของพลาสติกรวม ตอนนี้เราก็ได้บิลออกมาแล้ว
ค่ะ
ก็คือเราได้รวมที่6 บาท 20 สตางค์
ค่ะ
ซึ่ง6 บาท 20 สตางค์ตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของรายการสินค้า
มาดูว่าแลกอะไรได้บ้าง
ก็คือถ้าในรูปแบบของเป็นที่เป็นร้าน0 บาทจริงๆเนี่ยถ้าสมมติเรามี6 บาท 20 เกิดเราอยากได้ของ7
ค่ะ
บาท เราก็เพิ่มตังค์อีกแค่80 ตังค์
อ๋อเพิ่มตังค์ได้
แต่ถ้าเราไม่อยากได้ของร้าน0 บาทก็จะมีการทอนเงินคืนด้วย
อ๋อ
เนี่ยครับผม
เรียกว่า
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแถมเป็นโอเล่ให้อีก1 เม็ดแถมเป็นโอเล่มีไหมโอเคงั้นแถมเป็นยำๆอีก1 ซอง
ได้ค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเอาขยะมาเยอะก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปเมื่อสักครู่นี้เห็นมีคุณป้าซาเล้งมาแลกของนะคะโหได้ข้าวของเครื่องใช้นะคะไปเต็มถุงเลยนะคะก็เรียกว่า
ใช่ครับก็อย่างน้อยก็ค่อนข้างเยอะเลย
ขยะก็มีประโยชน์มากนี่เป็นแค่ซุ้มแรกเท่านั้นขอบคุณพี่เจี๊ยบมากค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมซุ้มอื่นๆกันต่อนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อย่างที่ทราบนะคะว่าขยะนะคะสามารถนำมาแลกเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคได้ค่ะแต่ว่าขยะบางประเภทนะคะก็อาจจะมีปริมาณที่น้อยเกินไปหรือว่ามีมูลค่าที่น้อยทำให้ไม่คุ้มค่าต่อการนำมาแลกค่ะดังนั้นนะคะขยะบางอย่างสามารถที่จะมานำรีไซเคิลได้ใหม่นะคะเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆกับซุ้มนี้เลยค่ะสอนทำสิ่งประดิษฐ์จากขยะรีไซเคิลค่ะก็อย่างเช่นกระป๋องอลูมิเนียมหรือว่ากล่องนมต่างๆนะคะจากกระป๋องธรรมดาก็เปลี่ยนมาเป็นบรรจุภัณฑ์หรือว่ากระถางต้นไม้ที่ใส่ดินสอได้ค่ะตอนนี้น้องๆเขาก็กำลังทำอยู่ด้วยค่ะลองไปดูกันว่าจะประดิษฐ์ออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะปองอยู่กับบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของโครงการดีๆในวันนี้อีกท่านหนึ่งค่ะคุณสมเชาตันทะเทิดธรรมนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท NC Housing จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้องเรียนถามคุณสมเชาเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์เรื่องการจัดการขยะคะ
ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเราทำธุรกิจบ้านจัดสรรนะครับ
ค่ะ
บ้านจัดสรรเนี่ยโครงการที่ดีแล้วก็มีเรื่องของระบบการบริหารจัดการที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่กันเยอะๆเป็นสังคมเนี่ยมันก็จะมีการผลิตของเสียผลิตมลภาวะออกมานะครับการบริหารจัดการที่ดีก็คือเราจะต้องให้มีผลเสียต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนะครับเรื่องของการจัดการเรื่องขยะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราก็ต้องคำนึงถึงนะครับ
ค่ะ อย่างบ้านฟ้าปิยรมเนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณ 3,000 ครัวเรือนได้ใช่ไหมคะซึ่งเทียบเท่ากับที่อำเภออมก๋อยที่แม่ตื่นเลย
ครับ อืม
จาก 3,000 ครัวเรือนเนี่ยมีวิธีการจัดการโดยปกติเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะมีวิธีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของขยะอยู่แล้วดั้งเดิมเนี่ยแบบไหนบ้างคะคุณสมเชา
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับของเรามีทั้งหมด 3,000 กว่าครัวเรือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆก็เป็นเสมือนหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านการที่มีจำนวนเยอะงั้นแล้วเนี่ยเราไป บริหารจัดการเองทั้งหมดก็คงยากนะครับก็จะมี
ค่ะ
ส่วนกลางที่เป็นนิติบุคคลแต่ละองค์กรแต่ละนิติบุคคลในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนจัดการ
อืม
เขาจัดการก็เพียงแค่ ดูแลภายในเท่านั้นนะครับแต่ขยะที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องหาวิธีการที่จะกำจัดออกไป
ค่ะ
ทีนี้กำจัดไปนี้ก็อาศัย องค์กรบริหารของ ราชการนะครับก็คืออบต.หรือเทศบาลเนี่ยที่จะต้องรับขยะออกไปนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะปองอยากจะเรียนถามคุณสมเชาว่าจากโครงการที่เราได้จัดร่วมกันวันนี้ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากคุณสมเชามองว่าอนาคตในการจัดการบริหารสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีการต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องวิธีการจัดขยะอย่างไรบ้างคะ
ครับ เราพยายามที่จะขายไอเดียให้กับนิติบุคคลแต่ละนิติบุคคลนะครับที่เขาจะไปขายต่อนะครับกับทางลูกบ้านของเราที่ว่าจะช่วยกันรีไซเคิลอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าทุกคนรีไซเคิลเนี่ยนะครับโดยการที่จะเอามารวมกันนะครับเช่นถุงพลาสติก
ค่ะ
กล่องกระดาษนะครับหรือแม้แต่ขวดพลาสติกนะครับเอามารวมกันขวดแก้วมารวมกันแล้วเอาไปขายเนี่ยจริงๆก็เป็นรายได้นะครับ
ใช่
ขยะรีไซเคิลเนี่ยเป็นรายได้แล้วก็เอามารายได้นี้ก็เอามาใช้บริหารจัดการภายในชุมชนของเขา
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมชาวนะคะตานท้าเทิดธรรมเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรมวันนี้ยังมีวงสนทนาเล็กๆให้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมพลาสติกชีวภาพยกตัวอย่างถุงขยะผลิตจากพืชที่ให้แป้งและน้ำตาลสามารถย่อยสลายได้เร็วเป็นทางเลือกของการคัดแยกขยะสำหรับเข้าสู่ขั้นตอนฝังกลบเป็นปุ๋ยช่วยลดปริมาณขยะล้นเมืองอีกทางหนึ่งได้
จริงๆพลาสติกชีวภาพเนี่ยนะครับมันก็สามารถเอาไปทำแทนพลาสติกชนิดอื่นได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าพลาสติกชีวภาพมันจะมาแทนพลาสติกทุกอย่าง เพราะว่าพลาสติกชีวภาพเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือมันย่อยสลายได้แล้วก็เราก็เลยจะนำมาใช้ใน ของบางอย่าง อย่างเช่นพวกบรรจุภัณฑ์อาหาร ช้อนส้อมมีดอย่างเวลาเราออกไปปิกนิกหรือเราเวลาเราไปงานต่างๆที่มันมี food court เนี่ยเราใช้ระยะเวลาสั้นๆเราก็ทิ้งไปแต่นี้ถามว่าถ้าเป็นพลาสติกธรรมดาเนี่ยการที่จะเอาไปรีไซเคิลมันทำได้ยากครับ
การที่จะผลักดันงานเพื่อประโยชน์สาธารณะยังผลให้เกิดความสำเร็จจำเป็นต้องใช้พลังจิตอาสาขับเคลื่อนและจะเป็นภาพที่สวยงามหากพลังเหล่านี้มาจากความพยายามของเยาวชนที่จะกลายเป็นผู้ใหญ่นักพัฒนาในอนาคต เชื่อว่าพวกเขาคงจะภาคภูมิใจที่มีส่วนช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นค่ะ และกิจกรรมในวันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างของการแบ่งปันแม้น้องๆเหล่านี้อยู่ในสถานะขาดโอกาสแทบทุกด้าน ซึ่งการแบ่งปันครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นองค์ความรู้ที่ล้ำค่ายิ่งกว่านั่นเองค่ะช่วงท้ายนี้เราขอลาไปด้วยบรรยากาศอันสนุกสนานซึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นมาจากผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเที่ยวคิดทำมาโดยตลอด และคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมของเที่ยวคิดทำหรือชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook วอเลนทัวร์เที่ยวคิดทำไฮไลท์ตอนหน้าน้องๆชาวเขาจะเดินทางออกจากบ้านฟ้าปิยลมลำลูกกากันแล้วเพื่อไปที่โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการลำลูกกาเพื่ออาสาแบ่งปันเรื่องราวของ My World และองค์ความรู้เรื่องการจัดทำน้ำสะอาดเพื่อชุมชนติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเที่ยวคิดทำครั้งต่อไปค่ะ นิสสันยังคงอยู่กับเยาวชนจากบ้านแม่ตื่นเพื่อร่วมทำกิจกรรมร้านค้า0 บาทกันที่บ้านฟ้าปิยลมลำลูกกา ทำให้เกิดเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เคล้ากับบรรยากาศสนุกสนานขอบคุณนิสสันพันธมิตรของเราค่ะ